สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่พบกับผม เชฟกระทะรั่วนะครับวันนี้จะพา มาทำแตงกวาผัดไข่นะครับ แปลกแต่นัวเชฟกระทะรั่วจัดให้นะครับ นี่ครับมาครับมาทำ กับข้าวกินกันครับ อันนี้ก็ ผัก แตงกวากับ มะเขือเทศนะครับที่เตรียมเอาไว้ส่วนอันนี้ก็ กระเทียมครับ <coughs> ทุบเตรียมเอาไว้นะครับแล้วก็มีไข่ครับที่เรา ตีเจียวให้แตกก่อนนะครับ นี่ครับเราก็ เริ่ม ผัดกระเทียมนะครับให้ หอมก่อนนะครับเราถึงจะ ใส่ไข่ลงไปครับนี่ครับ แล้วก็ใส่ไข่ลงไป แล้วก็คนคนคนให้ทั่วเลยครับ เนี่ย <coughs> นี่ครับเราก็ คนให้พอเสร็จแล้วเราก็ เตรียมผักนะครับที่เราเตรียมเอาไว้ นำมันลงไปครับแล้วก็ คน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 ให้ทั่วนะครับให้มันสุก ให้ดีเลยนะครับ แล้วเราจึงจะ ปรุงรสนะครับเลือกเอา รสที่เราต้องการครับว่าเราจะกินอะไร ก็ทำทำไปเรื่อยครับ อาหารแปลกๆแต่ว่า แซ่บๆนัวๆนะครับ เชฟกระทะรั่วนะครับ มาครับเพื่อนๆมาทำกินด้วยกันครับ มันก็จะต้อง คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ ให้แตงกวาสุกนะครับ เพราะอย่างไรมะเขือเทศนั้น สุกง่ายกว่านะครับ แล้วก็เริ่มปรุงรสนะครับ ใส่น้ำปลาใส่ผงชูรสลงไปครับ บางคนก็จะหั่น แตงกวาแบบเป็นเสี้ยวยาวๆหน่อยนะครับ แต่ ของผมนั้นหั่นเป็นเสี้ยวเล็กๆครับ ก็จะได้ ตักกินพอดีพอดีพอดีคำนะครับ มาครับเพื่อนๆ มาทำกินด้วยกันครับ ก็นะครับมันก็จะ ประมาณนี้นะครับ เพราะผมไม่ได้ใส่อะไรมากมายครับ ใส่แค่ไข่กระเทียมแล้วก็ แตงกวาแล้วก็ มะเขือเทศครับปรุงรสเอานี่ครับ เมื่อเสร็จแล้วหน้าตาก็ จะเป็นประมาณนี้แหละครับ เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆ แตงกวาผัดไข่ของผมนะครับ นี่ครับหน้าตาก็เป็นแบบนี้แหละครับ อย่างไรก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ เข้ามา ติดตามรับชมคลิปของผมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ